มาขึ้นรถไฟความเร็วสูงกันครับ ที่ฉางซา นี่มาดูกันครับ มาขึ้นกันครับ มาดูกัน <laughs> นี่ด้านนอกนะครับ รถมาจอด เราเข้าไปในนี้ นึกว่าไปสนามบินดู นึกว่าสนามบิน ว่านึกว่าสนามบิน <laughs> รอรออยู่ด้วย ดูสิครับ ใหญ่โตมโหระทึก นึกว่าสนามบิน โอ้โห ไม่ธรรมดา ถึงแล้วครับ โอ้โห สถานีรถไฟ ไม่ธรรมดา เดี๋ยวรอรถไฟอีกหน่อยครับ นี่ครับสถานีรถไฟฉางซา นี่มาถึงแล้วครับ <laughs> อย่างนี้ลำบากแน่
พี่เอวพี่เอวพี่เอวบังพี่เอวบังพี่เอวจ๋าบัง
มีแอร์โฮสเตสมาด้วยครับ นี่
นี่วิ่ง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงว่า สามสิบ นาทีเอง นิ่งมากอีกต่างหาก
มีคนมาทำความสะอาดด้วยครับ นั่งแป๊บเดียวจะลงรถแล้วครับ ถึงแล้วครับ โอ้ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ขึ้นรถไฟใช้เวลาแค่ สามสิบ นาทีครับ แต่ถ้าขึ้นรถบัสหรือขึ้นทางด่วนเนี่ยครับ ใช้เวลาเกือบ สอง ชั่วโมง